ในที่สุดนะครับผมก็ได้มีโอกาสไปดูมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมกับหนังอมตะพันธุ์สยองนะครับหรือว่า THESIS นะฮะ Immortal Species นะครับผมซึ่งเป็นหนังจระเข้ยักษ์ไล่งับเด็กนะฮะเออเด็กมหาลัยกลุ่มหนึ่งที่ไปตามโปรเจกต์ THESIS ไปตามหาดอกไม้ในตำนานอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งก็ต้องไปเกาะเข้าป่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ปรากฏว่าเฮ้ยไปเจอจระเข้ยักษ์จ้าเออนะฮะแล้วยังไงจ๊ะ
มึงถอดมาทำ thesis ไกลขนาดเนี้ยมันคุ้มเหรอ
ต้นชาละวันเนี่ยมันเป็นต้นไม้ในนิทานอะ
เออจะต้องเอาตัวรอดนะฮะท่ามกลางสถานการณ์ที่อันตรายนะฮะรวมถึงเจอคนที่ไม่รู้จักคนแปลกหน้าต่างๆที่ไว้ใจได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะก็ต้องไปตามดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับหนังก็นำแสดงโดยออกัสวชิรวิทย์นะฮะพลอยสอนรินทร์แล้วก็ฟุกนทัศน์นะฮะก็เรียกได้ว่าเฮ้ยนักแสดงกลุ่มนี้เขาก็เรียกได้ว่าแบบโอ้เป็นแบบมีฐานแฟนที่เหนียวแน่นอยู่พอสมควรนะครับแต่ว่ารอบนี้เนี่ยเออมาเจอสถานการณ์อย่างหมีจระเข้เนี่ยเออก็ทำเป็นจอเลยนะฮะเออแต่ว่าเฮ้ยต้องบอกว่าหนังเองเนี่ยคนทำก็ตั้งใจทำมีความตั้งใจเยอะมากนะฮะคือก็รู้สึกว่าเมืองไทยไม่ค่อยมีหนังที่กล้าทำแบบนี้บ่อยๆสักเท่าไหร่นะฮะแต่ก็ต้องไปดูเองว่าคุณจะลุ้นระทึกไปกับมันมากน้อยแค่ไหนนะเพราะว่าทีม
มันเป็นยาอายุวัฒนะ กินแล้วไม่เจ็บไม่แก่
ซี จี เขาก็พยายามบอกว่าเฮ้ยเขาขายมากเลยนะ ซี จี เนี่ยเพราะว่ากว่าจะสร้าง ซี จี ได้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็น่าจะไม่ธรรมดาเหมือนกันแต่ anyway เนี่ยก็ลองไปดูนะครับว่าเฮ้ยตัวเรื่องเนี่ยเออนะฮะมันอาจจะแบบว่ามีความเซอร์อยู่นะฮะคือผมไม่แน่ใจนะครับว่าผู้สร้างเนี่ยเขาจงใจหรือเปล่าแต่ว่าตัวละครในเรื่องเนี่ยปกติเนี่ยถ้าเราดูหนังสัตว์ประหลาดล่าคนเนี่ยเราจะต้องเอาใจเชียร์คนใช่ป่ะว่าแบบเฮ้ยสัตว์ประหลาดนะฮะเออจะต้องหนีสัตว์ประหลาดเอาตัวรอดให้ได้นะอะไรอย่างงี้นะฮะแต่เรื่องนี้เนี่ยโอเคพระเอกนางเอกเนี่ยเป็นเดอะแบกของเรื่องนะครับอันนี้โอเคแต่ว่าคนอื่นๆนะฮะผมอะเอาใจช่วยจระเข้นะฮะ <laughs> ไม่รู้มีใครเป็นแบบผมอะแต่ผมเอาใจช่วยจระเข้ว่าแบบว่าเอางับมันงับมันได้แล้วงับมัน <laughs> แล้วในเรื่องเนี่ยมีการพยายามหักมุมในช่วงท้ายของเรื่องด้วยนะฮะซึ่งก็เป็น twist ที่แบบว่าเราก็แบบโอ้ก็เข้าใจเล่นเหมือนกันนะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยเออคือต้องใจถึงด้วยนะถึงจะทำอย่างนี้ออกมาได้นะครับ
มึงถอดมาทำ thesis ไกลขนาดเนี้ย
ก็ ส่วนมันจะ work แค่ไหนซี
มันคุ้มเหรอวะ
จี เนื้อเรื่องต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะผมคิดว่า
มันเป็นยาอายุวัฒนะ
ผมนึกถึงตอนสมัยวงการหนังเกาหลีกำลังอยู่ในยุคตั้งไข่อะแล้วมันจะต้องมีหนังอสูรร้ายหนังอะไรต่างๆที่ออกมาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งแน่นอนว่าในวันนั้นเนี่ยโอ้
กินแล้วไม่เจ็บ
ซี จี มันคงไม่ได้เท่ากับทุกวันนี้หรอกแต่ว่าหนังทุกเรื่องต้องการจุดเริ่มต้นนะฮะเพื่อนำไปสู่อะไรบางอย่างที่ยิ่งใหญ่กว่านะครับผมเออผมว่าเรื่องนี้เองเนี่ยเขาก็เป็นหนังที่พยายามจะแบบว่าเฮ้ยนอกจากในเรื่องหนังฟิล์มเนี่ยก็ยังมีหนังอย่างของค่าย Light Beyond เนาะที่แบบว่าเฮ้ยฉันกล้าที่จะทำหนังแนวแบบว่าสัตว์ประหลาดไล่คนงับคนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งแน่นอนว่ามันก็ต้องมีความสยดสยองในเรื่องนะฮะอ่ะก็ถือว่าไม่ได้เป็นความสยดสยองที่หนักหนาจนเกินไปไม่ได้แบบเลือดสาดสุดๆนะแต่ในเรื่องมันก็จะมีเรื่องของมิตรภาพนะมีเรื่องของการที่แบบว่าเออมีความเป็นวัยรุ่นอยู่ประมาณหนึ่งนะครับเพราะว่าเออในเรื่องก็ใช้ทีมแสดงวัยรุ่นนะฮะ แต่ก็ต้องไปดูเองนะครับว่าคุณดูแล้วคุณจะรู้สึกยังไงนะครับผมส่วนตัวเนี่ยเวลาเจอหนังไทยที่ไม่ค่อยได้เห็นบ่อยๆผมจะสนับสนุนเพราะว่าผมจะรู้สึกว่ามันต้องการความสนับสนุนจากผู้ชมนะครับผมมันเป็นหนังที่มีความทะเยอทะยานและทุกความทะเยอทะยานเนี่ยแน่นอนว่ามันคงไม่ได้แบบโอ้โหร้อยเปอร์เซ็นต์ต้องเป๊ะนู่นนี่นั่นหรอกแต่ว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยมันกล้าที่จะเริ่มนะครับมันกล้าที่จะเริ่มมันกล้าที่จะเฮ้ยหาทางเล่าแบบนี้ว่ะซึ่งคุณก็ต้องลองไปพิสูจน์ด้วยตัวเองนะครับว่ามันจะ work มากน้อยแค่ไหนนะครับผม
ใจฉันก็ยังทำได้ แม้ว่าตัวเธอจะหายหรือว่าจะไปฉันยังคิดถึงเธอเหมือนเดิม
ไปนั่งกับพี่บอลค่ะ